ครับผมก็ดีใจครับผมที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้เนาะก็อย่างอย่างที่เรารู้กันเนาะปีที่แล้วเป็นครั้งแรกของ FEED Y แล้วว่าปีนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สองซึ่ง FEED Y เนี่ยเป็นงานแรก ๆ ที่พวกเราไปออกหลังจากซีรีส์
ใช่
on เลยนะ งานแรกที่ยิ่งที่ใหญ่ แล้วก็ปีนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาอีก อบอุ่นขึ้นมาอีกนะครับผมก็ พูดเลยว่าอยากจะฝาก FEED Y จริงครับผมกิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยก็ต้องการแบบกำลังใจต้องการความสนับสนุนเนาะเพราะว่าเราเนี่ยส่งออกอ่าซีรีส์วายเนาะสู่ตลาดสากลนะครับผมก็เป็นซัพพลายเออร์ของประเทศไทยก็อยากจะฝากทุกคนสนับสนุนด้วยนะครับ
ครับผมโอเคบอสแย่งพูดไปหมดแล้วครับตามนั้นเลยครับก็ขอบคุณขอบคุณจริงๆ
อ๋อ
FEED Y นะครับผมที่ชวนเรามาตั้งแต่ปีที่แล้วจนปีนี้ก็ยังชวนเราทั้งสองคนมานะครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ ปีหน้ามีโอกาสก็ชวนบอสโนอึลอีกนะครับ
ความรู้สึกต่างกันไหมรู้สึกว่า คือผมก็ยังรู้สึกว่าต่าง เพราะว่า เรา เจอคนเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่
เราก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วเหมือนช่วงที่ผ่านมาเราแทบแบบ นานๆทีอาจจะได้มาแบบงานแบบนี้เนาะผมผมรู้สึกว่า
อ่าใช่เรียกว่าเราไม่ได้สัมสัมภาษณ์นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เจอคนเยอะๆนานแล้ว
ใช่ตั้งแต่แบบ เราบินไป fan meeting ต่างประเทศอะไรเงี้ย
ใช่บินรัวมากเลย
เราก็ หายจากการแบบ กับกับการเจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ครับผม
รู้สึก
<laughs> ตื่นเต้นได้กลับมาตื่นเต้นแล้วเนี่ย
ปีที่แล้วมาก็รู้สึกว่าอ๋อพอมีคนที่แบบว่ามามารออะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจ ปีนี้ก็ยังรู้สึกดีใจเหมือนเดิมครับรู้ยังรู้สึกตัวเล็กเหมือนเดิม
ตัวเล็กกันเลยใช่
<laughs> ครับผม
ก็ฝาก ฝากบอสกับโนอึลด้วยนะครับ
ครับผมใครที่ยังไม่รู้จักก็ฝากฝากบอสกับโนอึลด้วยนะครับผม
ครับผม
เอ้ย
มีไหม
พูดได้ไหมไม่ไม่รู้ไม่รู้ครับ ไม่โป๊หรอก spoil เหรอ อ่า ครับผมก็ จริงๆก็ อ่าร้อนด้วยอยากตัดด้วยแต่ก็แบบ
อ๋อร้อนด้วย
อาจจะมีเหตุผลอื่นๆอีกหรือเปล่านะที่แบบทำให้เราตัดผมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ครับผมไม่บอกหรอกเดี๋ยวรู้หมด <laughs>
นิดนึงนะคือส่วนตัวเอาส่วนตัวเลยแล้วกันนะเรื่องส่วนตัวเลยนะคือผมรู้สึกว่าผมมาชอบเขาผมสั้นมากกว่า เพราะว่าพอเขาผมสั้นเนี้ยเขาดูแบบดูเด็กดูน่ารักเนาะดูเป็นผู้ชายน่ารักใช่ไหม เพราะผมยาวเราก็เขาก็เขาก็หล่อไงผมยาวเขาก็หล่อเท่แต่พอพอแบบพอผมสั้นแล้วผมรู้สึกว่าเออ
อ้าว
มันมันรู้สึกว่า เออน่าน่าเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวจะมีไปประเทศไหนใช่ไหมครับผมเดี๋ยวต้นเดือนหน้า
โอ้โห ไปทัวร์ไหนมาบ้างหรือว่าไป อ๋อไป
อ่าขอโทษนะครับจะมีโอกาสได้ไปที่ไหนต่อ
อ่าอ๋ออ๋อครับผม
อ่าจริงเร็วๆนี้นะครับผมต้นเดือนหน้านะครับวันที่สี่แล้วก็มีไปอ่าเจิ้งโจวครับผม Music Festival ที่ที่จีนครับ
ใช่ ครับผม
ใช่
แล้วก็อาจจะมีไปที่ มาเก๊าหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่ได้อาจจะยังไม่ได้ประกาศออกมาก็เดี๋ยวรอประกาศทาง
อ่า ใช่ครับ
มี บี วาย Official เลยครับแล้วก็สิ้นปีนี้ผมอาจจะมีบินไป ยุโรปหรือเปล่าก็รอ
โอ้ย spoil แล้วนะฮะ
ครับผมอุ้ยอ๋อได้ครับผมไม่เป็นไร <laughs>
ได้ครับ